ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันเช่นเคยกับต้อมธีระ ป๊ะยอก วันนี้เรามี เมนูกบครับผม เมนูกบอาจจะเอามาทำทำเป็นแกงอ่อมแกงอ่อม สูตรทางเหนือครับผม มันจะมีสมุนไพรเยอะพอสมควรเครื่องปรุงเยอะมากนะครับก็ลองเอามาทำกันดู ลองดูครับเจอกัน ครับแล้วก็จะใช้กบ ตัวไซส์ขนาดประมาณ สามสี่ ตัวหนึ่งกิโลครับ มันจะพอดี อันนี้สดๆจากบ่อนะครับที่เขาเลี้ยงไว้ ถ้ามันโตกว่านี้สักสองตัวหนึ่งกิโลนะมันมันจะเหนียวเหนียวสักๆหรือถ้ามันเล็กเกินไปเนี่ย เวลาเราไปทำเมนูมัน มันจะเละครับเนื้อมันจะเละ นะครับ เราเราจะไม่แค่ให้ดูนะครับเดี๋ยวมันเดี๋ยวมี มีดราม่าขึ้นอีก มีดราม่ามายุ่งเลย เดี๋ยวเราจะเอาไปเผา ไปเผาแล้วก็เอามา แยกชิ้นส่วนต่างๆนะครับเตรียมทำเมนูครับผม ครับวัตถุดิบมันก็ มีกบนะครับกบที่เพิ่งไปเผามาแล้ว มีกบแล้วก็มี มะกรูด ผลมะกรูดเดี๋ยวเราใช้เปลือกนะครับเปลือกในการเอาไปตำ พริกขี้หนู ใบโหระพา ตะไคร้ ใบมะกรูด ผักชีแล้วก็จะใช้รากมันด้วยครับรากเอาไปตำ กระเทียมหอมแดง ผงขมิ้นพริกป่น ปลาร้ากะปินะครับอยู่อยู่ข้างในนี้แล้วก็ ถั่วเน่า ผงชูรส แล้วก็ถ้ามัน ถ้ามันไม่เค็มก็ก็จะเติมเกลือก็ได้หรือว่าน้ำปลาก็ได้ครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมกบกันก่อนครับ จากที่เราเผาเสร็จแล้วก็เอาเอากบไปแยกร่างนะครับ แยกร่างเอาไส้ทิ้งเอาขี้ออก แล้วก็ไปหั่นหั่นไปชิ้นๆตาม ตามน่องตาม ส่วนต่างๆแยก ไปชิ้นชิ้นๆให้มันท่านพอคำครับ เป็นขาเป็นอะไรพวกนี้ ถ้าบางคนบางคนเขาก็จะ ขาเนี่ยเขาใส่ทั้งสองขาแต่แต่บางคนมันแต่บางทีคำมันใหญ่เกินไปไงครับผมผมก็เลยต้องเออเอาผ่าครึ่งอีกที ขากบ ถ้าอีกตัวมันใหญ่ขายิ่งใหญ่เต็มปากเลยครับขาเดียวเนี่ย อ่าหลังจากนั้นเดี๋ยว ผมผมจะเตรียม หั่นในพวกนี้ก่อน หั่นตะไคร้ ที่มันใช้เวลานานๆเนี่ย เดี๋ยวกลับมาดูตอนที่ผมหั่นเสร็จกันแล้วกันแล้วก็มาตำ เครื่องแกงกันครับ ครับก็เตรียมไว้แล้วครับผมเพื่อความไวในการทำนะครับ ผมก็จะจะหั่นจะจะซอยพวกนี้ไว้อะ รากผักชี ตะไคร้ เบือมะกรูด ข่าเมื่อกี้ลืมบอกข่า ไอ้ส่วนที่ข่าตำเนี่ยเป็นเป็นข่าแก่นะครับ อ่า ไอ้ส่วนส่วนขาอ่อนเนี่ย เราจะไปใส่ตรงนี้อีกที ใส่ตอนตอนเวลาเราต้ม เดี๋ยวมี ต้นผักชีด้วยนะครับเพิ่มความหอมอีก มาอีก ถั่วเน่า กะปิทั้งสองอย่างเลยผมใส่รวมกันเลย ปลาร้าครับก็พอประมาณก็กะกะเอาแต่อย่าให้มันเค็มเกินไปแล้วกัน แต่ถ้ามันไม่เข้มข้นพอลองชิมก่อนเกิดถ้ามันเค็มไปแล้วเราเราใส่ซุปก้อนไปปุ๊บเนี่ยมันจะเค็มเข้าไปอีก พริกที่ป่นได้ป่นไว้ละ ย้ำอีกทีนะขมิ้น เกลือ ผงชูรส นะครับ กระเทียมหอมแดงเนี่ยเอาเอาอีกรอบหนึ่งกันลืมเพราะมันเยอะนะครับ ส่วน ผักชีแล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็ไอ้เนี่ยโหระพาเนี่ยผมผมได้จัดการหั่นแล้วก็ แยกเป็นชิ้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 นไว้ละ อันนี้เราใส่ทีหลัง มาเดี๋ยวเรามาตำ ตำเครื่องแกงก่อนเลย เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวกลับมา กลับมาเดี๋ยวนี่เกิดตำยาวแล้วความจำไม่ยาวเกินไป เดี๋ยวตัดต่อยากครับเดี๋ยวมาใหม่ มาเราเรามาเริ่มกันแล้วครับผม อันดับแรกแล้วก็แล้วก็ใส่พวกที่มันตำตำยากๆก่อน เป็นเหนียวเหนียวนะ รากผักชี ตะไคร้ พวกนี้ ต้องผ้าเขาลองก่อนนี่เกิด พื้นมันแตก ตามพวกพวกสี่อย่างนี่นานครับ เดี๋ยวผมจะใส่เดียวไปเลย แล้วก็ค่อยตามไป พวกขาพวกเนี้ยมันแข็งมันเหนียว ตำนาน ส่วนพวกนี้มันมันแค่เอามามา คลุกคลุกไงตามแป๊บเดียวก็เสร็จ อันนี้ได้กลับ กลับมาดูตอน ตอนที่ผมตามมาอีกสามสี่ตัวนี้เสร็จก่อนดีกว่า แล้วก็กลับมาอีกทีงั้นนานแน่ครับ เอาแล้วครับผมเริ่ม เริ่มได้ที่เริ่มได้ที่อ่ะ ต่อจากนี้ก็ตามสูตรทั่วไปกระเทียม เราเราต้อง หอยพวกนี้ให้มันเละก่อน พวกกระเทียมพวกนี้มันตำง่ายแป๊บเดียวมันก็ เละครับ มันมีเก็บทุกอย่างเลยอ่ะแกงอ่อมเนี่ย ปกติ เมนูกบเนี่ยมันมันจะมี ผัดเผ็ดใช่ไหมผัดเผ็ดกบ ต้มยำกบ กบผัดพริกไทย อะไรพวกเนี้ย มันก็จะมีแกงอ่อมกบนี่แหละ แล้วมีอั่วกบในทางเหนืออั่วกบ กบจะใส่อะครับที่เขาใส่ เหมือนเหมือนไส้อั่วเลยแต่เขาใช้กบแทนอะ แต่เมนูที่มันซับซ้อนที่สุดก็คือไอ้นี่แหละ แกงอ่อมกบ ต้องเป็นคนใจเย็นนะครับ ใจร้อนนี่ทำไม่ได้นะ หอมแดง ถ้าทำแกงอบแกงอ่อมกบได้นะผมว่าเมนูอื่นๆเนี่ย สบายเลยครับ ถ้าเป็นหน้า เป็นหน้าที่มีมีเห็ดถอบอ่ะ เขาก็จะใส่เห็ดถอบไปด้วย โยยิ่งอร่อยเลยครับถ้ามีถ้ามีเห็ดถอบนะ เนี่ยทำแกงอ่อมแบบเนี้ยแล้วแต่ใส่เห็ดถอบไปแล้วเอาเห็ดถอบมาผ่าเนี่ยผ่าครึ่งขาวๆเนี่ย ผมผมเคยทำแล้ว แต่ช่วงนี้มันไม่มีไงเห็ดถอบอ่ะ ทำให้ดูตรงแกงเลยเหมือนเดิม ปลาร้า เป้าหมายคือรูตรงกลางคือให้มันเราจะได้ตำปลาร้าให้มันให้มันแหลกไง งั้นก้างติดคอ มันต้องให้มัน เละเลย จนไม่เหลือก้าง มันกินอร่อยอร่อยมาติดคอยุ่งเลยเสียอารมณ์ในการกินเลย ใช่ไหม อ่า นี่พอละเราต้องใช้ใช้ปลาร้าอีกปลาซิวไอ้ไอ้ตัวเล็กๆอ่ะมันบี้แป๊บเดียวก้างก็ละเอียดละเอียดอ่ะ กะปิกับไอ้ในถั่วเน่า ถั่วเน่านี่ทางเหนือเขา เขาใส่เมนูหลายอย่าง ผักกาดจอบ้างอะไรบ้างเนี้ยใส่หมดอ่ะ แกงขนุน แกงปีแกงอะไรก็ใส่หมดแหละ ถั่วเน่าเนี่ย นี่เลย พริกเรา ปั่นไว้ละไว้ดี แกเอา ถ้าชอบกินเผ็ดก็ใส่เยอะ เดี๋ยว ผมเตรียมพริกขี้หนูไว้แล้วเอาไว้ลอยเอา ขมิ้น ขมิ้นก็ทำให้มันหอมเหลืองให้มันเหลืองสวยเฉย ดับกลิ่นคาวไปด้วย ตอนนี้ แล้วก็ตำให้มันเข้ากันแค่นั้นครับเดี๋ยวเรากลับมาลงกระทะกันเลยครับผม มาเดี๋ยวกลับมาใหม่ มาเสร็จแล้วก็เปิดแก๊สนะครับ ลุยเลย น้ำมันพืช หน่อย เดี๋ยวรอมันร้อนก่อน ผัดจนพริกแกงมันหอมแตกมันเลยนะครับ มาละ ร้อนไวกระทะ เดี๋ยวมันเทฟลอนนะร้อนช้าหน่อย เอาเลย กลิ่นมาแล้วครับ บีไฟหน่อย อ่ามีไฟปานกลางครับผม หาซื้อกินตามตามตลาดตามร้านเนี่ยเกือบจะไม่มีนะครับ เมนูเนี่ย หากินยากส่วนมากมันยังมีแต่ ต้มยำกบนั่นแหละเยอะ ผัดเผ็ดกบเนี่ยเนี่ยเยอะ อ่า เริ่มละ พอแตกมาปุ๊บเนี่ย เอากบลงไปเลยครับกบต่อเลย อ่าผัดเข้าไปเร่งไฟหน่อย คั่วไปเลยคั่วปุ๊บ อ่า คั่วสักแป๊บหนึ่งเอา อันนี้เติมน้ำเปล่าแล้วครับ น้ำเปล่าเลยพอท่วม พอท่วม ข่ากับไอ้ ต้นผักชีอย่าทิ้งใส่ไปเลย ฟังผักบี้ๆหน่อยก็ได้กลิ่นมาออก เอาเลย พริกขี้หนูใส่ไปเลยครับพริกขี้หนู กับระเบิดเหมือนเดิม นะกัดเจอเจอเกิดกัดเจอนี่ เหงื่อออกจมูกเลย เอาแบบนี้ แล้วเวลาเราใส่ใบโหระพากับไอ้ ใบมะกรูดกับ แค่นี้ ผักชีที่หลังกลิ่นมันจะออกมาแบบสุดยอดเลยครับ ผงชูรส แล้วแต่ชอบใครจะไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ เดี๋ยวผมใส่ไปเยอะใส่นิดเดียว เกลือสักหน่อยเพิ่มไอโอดีน มันมีหลากหลายครับ ความเค็มความเค็มแต่ละเค็มมันรสชาติความความอร่อยมันไม่เหมือนกันนะ เกลือไปอย่างน้ำปลาก็ไปอีกอย่าง แต่อย่าใส่เยอะเกินไปแล้วกัน จะเค็มเกินจบข่าวเลย อ่าเดี๋ยวกลับมาตอนที่มันเดือดกันเนาะใช้เวลานานนะผมว่ามันมันเยอะเนี่ย เป็นกิโลอ่ะ กว่าจะเดือด นานเดี๋ยวกลับมาตอนที่พร้อมเลยดีกว่า โอเค มาแล้วครับผมเต็มที่เลย รุนแรง อันนี้ผมทิ้งไว้ สักพักแล้วรอกบมันสุกแต่จริงๆตอนตอนเผามันมันก็สุกไปบ้างแล้ว สุดท้ายครับผมสามอย่างเหมือนเดิมโหระพาใบมะกรูด ผักชี ใส่ปุ๊บกลิ่นมันออกมาเลยโดยเฉพาะกลิ่นโหระพานำเลยครับ หอม สูตรสูตรนี้สามารถเอาไปใช้กับไอ้ ปลาไหลได้นะครับ ปลาไหลนา หรือทางเหนือเขาเรียกว่าปลาเหยี่ยน สูตรเดียวกัน ก็เอาไส้เอาขี้มันออกก็หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนี่ย ทำเหมือนกันเป๊ะเลยครับทำเหมือนกันเป๊ะเลย ใช้ปลาไหลเอา เพื่อไอ้กลิ่นคาวอยู่ในต่างๆมันจะหายหมดเลย เพราะเครื่องปรุงมันเข้มข้นไง ดูผม ผมมาชิมดูก่อน อืมพอดีนะครับ ข้นมาก ซุปก้อนกับ น้ำปลานะ ไม่ต้องใส่เลยครับ ใส่แล้วเค็มแน่ ข้นมาก ถ้ามันข้นเกินก็เติมน้ำหน่อยดีกว่า เผื่อเราอุ่นอุ่นอุ่นกินเด้เลยน้ำน้ำมันจะแห้งลงแห้งลงเรื่อยๆครับ เอาละมาต้องชิมมาละอันนี้โอเคแล้ว มานี่เราลองมานั่งกินกันดีกว่า ชิมกันดีกว่าที่โต๊ะข้างนอกดีกว่าโอเคครับผมปิดแก๊สแล้ว ครับเรียบร้อยครับผม เรามาดูใกล้ๆกันดีกว่า แกงอ่อมกบ แบบทางเหนือ อันนี้ขาถ้าทางเหนือเขาเรียกว่าขาอุ้ยนะครับ ขาอุ้ยกบ ขาอุ้ย ไม่ใช่อุ้ยนะ อุ้ยนะยาย บางคนเคยชอบกินนะขาอุ้ย หอมๆเลยครับ กินกับข้าวหุง ข้าวสวย ข้าวนึ่งข้าวเหนียวได้หมดเลยครับเนี่ย แต่ยังไม่เคยลองกินกินกับกับมันไอ้ไอ้มาม่านะ <laughs> อร่อย ครับลองทำดูลองทำดู แกว่าจะกินโชว์ซะหน่อยแต่ยังยังไม่หิว เอาดูก็พอ ครับ นี่ บางคนก็ชอบกินน่อง อ่า โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมกับผมต้อมธีระ ป๊ะยอก เจอกัน see you ครับ